ช่วงนี้ของรายการค่ะคุณผู้ชมคะคุณสุผจญคะ
ครับ
เราจะได้พูดคุยกับคนรุ่นใหม่คนที่มีความคิดแบบใหม่ๆแล้วก็มีมุมมองที่ไม่เหมือนใครซึ่งเขาเดินทางมาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อพูดคุยกับเราโดยตรงค่ะ
โอ้โหส่งตรงมาจากนราธิวาสเลยทีเดียวนะครับเขาไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ทางด้านความมั่นคงนะครับไม่ได้เป็นทหารตำรวจจากมหาดไทยอะไรเขาเป็นหมอครับว่าไปแล้วคุณเสาวลักษณ์เป็นแพทย์ที่สามารถที่จะเลือกไปทำงานที่โรงพยาบาลไหนที่จังหวัดไหนก็ได้แต่หลังจากเรียนจบครับเขาคนนี้นะครับเลือกที่จะไปรับใช้ประชาชนอยู่ที่พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้จังหวัดนราธิวาสครับ
ค่ะ แต่เขาคิดอย่างไรแล้วก็เลือกเพราะอะไรนั้นเราไปรู้จักกับเขาก่อนค่ะที่จะมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ด้วยเวลาหนึ่งปีเต็มของความเสียสละเพื่อสังคมและบ้านเมืองที่มีเงื่อนไขของเหตุความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ นายแพทย์ภาสกรวันชัยจิระบุญในวัย ยี่สิบหก ปี พัฒนาประสบการณ์และรับภาระหน้าที่เป็นรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุขีรินจังหวัดนราธิวาสหลังเรียนจบแพทย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภาสกรเลือกที่จะลงไปเป็นแพทย์ใช้ทุนที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกเพราะเห็นถึงภาวะขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่เพราะสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยให้แพทย์จบใหม่เลือกพื้นที่ที่จะไปใช้ทุนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่เมื่อได้สัมผัสกับชีวิตความเป็นอยู่และอัธยาศัยของคนในพื้นที่นายแพทย์ภาสกรยังคงทำหน้าที่จนถึงทุกวันนี้และบอกกับตัวเองเสมอว่าไม่ผิดเลยที่ตัดสินใจมาช่วยชาติ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นายแพทย์ภาสกรอยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอภาสกรครับขอบคุณนะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับที่มาร่วมรายการขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าหมอโน้ต
ได้ครับ
ค่ะคุณหมอโน้ตถ้าย้อนเวลากลับไปได้คุณหมอโน้ตยังคงเลือกที่จะไปทำงานที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นที่แรกปะคะ
อ๋อ
ยังเลือกครับเพราะว่า อุดมการณ์ณวันนี้กับก่อนที่จะเลือกลงไปเมื่อปีที่แล้วนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
อุดมการณ์ที่ว่านี่คือ
คือตอนที่เรียนจบเลยเนี่ยคือจริงๆผมคิดตั้งแต่ปีสี่แล้วครับว่าจะเลือกเรียนเลือกไปใช้ทุนที่ไหนดี
ครับ
นะครับคือทุกที่ทั่วประเทศไทยจริงๆถ้าพูดกันตามตรงก็คือแพทย์ขาดแคลนหมด
อืม
ค่ะ
นะครับทุกที่เลย
ครับ
แต่ว่าผมอยากจะฝึกตัวเองด้วยเพราะว่าช่วงที่ใช้ทุนเนี่ยคือเป็นช่วงที่สามารถที่จะฝึกฝนตัวเองโดยเฉพาะฝึกฝนจิตใจ
อืม
ผมก็เลยอยากจะเลือกในจุดที่คิดว่าอยู่ที่ยากที่สุด
ครับ
ค่ะ
อยู่จุดที่คนอื่นไม่ไปนะครับ
อือฮึ
ตอนคุณหมอปีสี่นั้นสถานการณ์ภาคใต้นี่ก็ก็รุนแรงแล้วนะ
เริ่มเกิดตั้งแต่ผมอยู่ปีสามละ
อ่า
อืม
นะครับช่วงนั้นกำลังเป็นช่วงคุกรุ่น
ครับ
ครับผม
ไม่กลัว
กลัวครับ
เรามองภาพสามจังหวัดชายแดนเป็นยังไงตอนนั้น ก่อนที่เราจะ
ก่อนลงไปหนึ่งวันก่อนหน้าลงไปก็ยังมองว่ามันเป็นสนามรบนะครับพี่
ครับ
ค่ะ
เดินไปทางซ้ายต้องมีระเบิดทางขวาก็ต้องมีระเบิดออกไปก็ต้องโดนยิง
อือฮึ
แต่ว่าพอลงไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับมันเป็นสถานการณ์ความไม่สงบแต่ว่ามันไม่ถึงกับเป็นสนามรบ
ค่ะ
มันยังสามารถปฏิบัติชีวิตประจำวันได้แต่ต้องระวังตัว
อือฮึ
นะครับ
ณวันนั้นเราทำใจยังไงอยู่กับสนามรบตรงนั้นคะ
ทำใจกับอุดมการณ์ตัวเองครับว่าคือเราคิดเราตัดสินใจแล้วว่าเราอยากจะลงไปด้วยหนึ่งอยากช่วยสองอยากฝึกตัวเอง
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
นะครับก็เลยคิดว่าที่นี่แหละเป็นที่ที่ใช่เราก็พยายามปรับตัวจาก
อือฮึ
เด็กคนหนึ่งนะครับถือว่าเด็กคนหนึ่งที่เพิ่งเรียนจบว่าทำยังไงดีเราจะอยู่กับตรงนั้นให้ได้นะครับ
ค่ะ
อืม หมอข้างที่ที่ใต้เนี่ยถ้าเทียบกับสัดส่วนประชากรแล้วนี่พอไหมฮะ
จริงๆผมทั่วประเทศไม่พอหมด
ผมถามใหม่ขาดแคลนมากน้อยแค่ไหนดีกว่า
<laughs> ก็ขาดนะครับคือต้องดูเทียบคือทุกที่ขาดหมด
ฮะ
ถ้าดูเทียบเนี่ยถ้าเป็นพื้นที่สีแดงสำหรับการขาดแคลนแพทย์แพทย์เนี่ยอีสานจะขาดเยอะกว่า
อือฮึ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับความการสู้รบการอะไรนะฮะคือพื้นที่แดงคือขาดหมอ
ขาดหมอใช่
อ่าฮะ
อืม
ครับผมแต่ว่าถ้าถ้าดูในช่วงเกิดเหตุการณ์เนี่ยถามว่าสามจังหวัดแดงไหมในเรื่องการขาดแคลนก็แดงเ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พราะคนเก่าก็ย้ายออกคนใหม่
ค่ะ
อืม
ก็ไม่อยากเข้า
ค่ะ
อืมอย่างพื้นที่ที่คุณหมออยู่เนี่ยนะที่ที่สุขิรินเนี่ยอัตราส่วนหมอหนึ่งคนต้องรักษาคนไข้เท่าไหร่ฮะ
นะครับ ครับ ประมาณหนึ่งต่อเจ็ดพันครับ
อือฮึอืม
หนึ่งต่อเจ็ดพันคุณเสาวลักษณ์หารกันเล่นๆนะฮะท่านผู้ชมครับลองแค่คิดดูว่า เจ็ดพัน เนี่ยหารมาเนี่ยคนหนึ่งคนป่วยแค่ครั้งเดียวมาหาหมอครั้งเดียวเนี่ยตกวันละยี่สิบเคสนะและยิ่งพูดถึงความเป็นจริงว่าบางคนมาหาหมอมากกว่าปีละครั้งอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ อือฮึ
ใช่ครับ
โอ้โห
ทั้งทั้งงานที่เยอะแล้วก็สถานการณ์ที่กดดันวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยู่ที่นี่เรารู้สึกอบอุ่นเรารู้สึกว่าเราอยู่ได้เพราะอะไรอะคะ
คือต้องบอกเลยว่าอันดับแรกคืออยู่ได้เพราะว่าอุดมอุดมการณ์ด้วยนะครับ
ฮะ
อือฮึ
สองอยู่ด้วยเพราะว่ากำลังใจด้วย
อืม
อืม
แต่ว่ากำลังใจของผมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าต้องให้ทุกคนเข้ามาให้หมด
ครับ
ค่ะ
ผมรู้สึกว่ากำลังใจเนี่ยมันเกิดจากคนที่ทำงานด้วยกับคนไข้
ครับ
ค่ะ
อืม
การที่เขาช่วยเชื่อเราที่เราพูด
ครับ
ค่ะ
ทำตามที่เราพูดแล้วเขารักษาโรคหายหรือว่า
อืม
การที่บุคลากรพยายามช่วยเหลือว่าหมอทำยังไงให้หมออยู่ได้
ค่ะ
กันผมว่าตรง
ครับ
ค่ะ
นี้นะครับที่สำคัญที่ทำให้อยู่ได้ด้วยนะครับ
ค่ะงั้นงั้นคุณหมอโน้ตก็ดำรงตำแหน่งรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลเราบริหารจัดการเราดูแลคนทั้งโรงพยาบาลยังไงให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ในพื้นที่แล้วอบอุ่น
ปีนี้ ด้วยวัยเพียงยี่สิบหกปีด้วยนะอย่าลืมนะ
อ่ะอืม
อ่า
คือผมมองว่า ตัวนอกโรงพยาบาลเนี่ยมีเหตุการณ์อยู่แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือเราทำยังไงก็ได้ให้โรงพยาบาลอบอุ่นนะครับซึ่งโรงพยาบาลอบอุ่นมันก็ต้องดูตั้งแต่ว่ามีระบบการดูแลบุคลากรยังไงให้เขา
ฮะ
ค่ะ
อยู่ได้นะครับระบบรักษาความปลอดภัยที่เพียงพอนะครับ
อืม
อือฮึ
แล้วก็อันที่สามคือผมว่าความยุติธรรม
ค่ะ
สำคัญมาก
อือฮึ
นะครับคือถ้าเกิดว่าเราให้ความยุติธรรมกับบุคลากรทุกคนเท่าเทียมกันใครทำดีก็ได้ดีใครทำไม่ดีเราก็มีโอกาสปรับปรุงตัวผมว่าตรงนี้แหละที่สำคัญที่ทำให้ในองค์กรมีความสุขนะครับ
อืม และปัญหาของภาคใต้ที่ทำให้ทุกวันนี้ไม่มีความสุขคืออะไรครับ
อืมค่ะ
ผมคิดว่ามัน คือเหตุการณ์มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับอีกอันนึงที่สำคัญก็คือมัน ไม่ค่อย ความไว้เนื้อเชื่อใจกัน
อืม
อืม
ความไว้เนื้อเชื่อใจกันที่ว่าผมไม่เชื่อคุณคุณไม่เชื่อผมผมก็ไม่รู้ว่าคนที่ผมคุยเนี่ย เป็นทำอะไรมาบ้างอาจจะเป็นผู้ก่อการร้ายหรือเปล่าหรือเป็นคนที่ เป็นคนธรรมดาทั่วไป
ครับ
อือฮึ
นะครับ
แล้วคุณหมอไว้ใจทุกคนไหม
ไม่ <laughs> คำว่าไว้ใจของผมนี่หมายถึงว่าไว้ใจแบบพ่อกับแม่เลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้า ถ้าเกิดว่าไว้ใจในทัศนะว่าทำงานได้คุยได้คุยเรื่องส่วนตัวบางเรื่องได้ใช่
อือฮึ อือฮึ
แต่ถ้าเป็นเรื่องการเมืองเรื่องศาสนาผมไม่คุยนะครับ
ไม่แตะเลยดีกว่า
อืมค่ะ
ไม่ไม่ยุ่งเลยเพราะว่าผมถือว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อืม ครับ
ค่ะด้วยสถานการณ์แบบนี้
นะครับ
อ่ะ
เหตุก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งเราดูแลตัวเองยังไงคะเวลาอยู่ในพื้นที่
ถ้าเป็นเรื่องของการออกไปนอกสถานที่นะครับ
อือฮึค่ะ
ถ้าไปทานข้าวในร้านอาหารถามว่ามีได้ไหมมีได้นะครับ
อืมค่ะ
รีบไปรีบกลับ
อืม
ค่ะ
อย่าเอื้อระเหยลอยชายนะครับถ้านั่งในร้านอาหารอย่านั่งด้านหน้าร้าน
ค่ะ
ฮะ
เพราะเผื่อว่าระเบิดจักรยานยนต์อยู่หน้าร้านนะครับ
ครับ
อืม
เราก็ต้องไปนั่งในในแล้วเวลานั่งเราก็ต้องหันหน้าเข้าหันหน้าออกออกทางร้านอาหารเพราะเราจะได้
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
ดูว่าแขกไปใครมาคนไหนมีอะไรบ้าง
ค่ะ
อ๋อ
นะครับแล้วก็รีบกินรีบไปนะครับ
อืม
ครับผม
อืมต้องระวังระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลาแล้ว
นั่นไง
แล้วก็จะมีบางเวลาที่ไม่ควรจะเดินทางนะครับอย่างเจ็ดโมง
เราดูอืม ค่ะ